สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาคุณเดินทางข้างทะเลทราย ไปยังดินแดนแห่งแม่น้ำไนล์สู่อียิปต์โบราณ ดินแดนแห่งเทพเจ้า ฟาโรห์และสิ่งก่อสร้างลึกลับที่โลกยังคงทึ่ง เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องราวของพีระมิด ฟาโรห์และการทำมัมมี่กำลังจะเริ่มขึ้น ถ้าพูดถึงอียิปต์โบราณ ภาพแรกที่ลอยมาในหัวของใครหลาย ๆ คน คือพีระมิด พีระมิดไม่ได้เป็นแค่กองอิฐสูงๆเท่านั้นนะคะ แต่มันคือสุสานของฟาโรห์ที่สะท้อนถึงอำนาจ ความเชื่อ และวิทยาการของอารยธรรมโบราณนี้ พีระมิดที่มีชื่อเสียงที่สุด คือพีระมิดคูฟู หรือมหาพีระมิดแห่งกีซา สร้างขึ้นเมื่อกว่า สี่พันห้าร้อย ปีก่อน สูงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร และใช้อิฐขนาดยักษ์มากกว่า สองจุดสาม ล้านก้อน สิ่งที่น่าทึ่งคือไม่มีเครื่องจักร ไม่มีเครน ทุกอย่างใช้แรงคน จนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าอียิปต์โบราณสามารถยกก้อนหินมหึมาขึ้นไปต่อกันอย่างแม่นยำได้ยังไง ในอียิปต์โบราณ ฟาโรห์ไม่ใช่แค่กษัตริย์ธรรมดา แต่เป็นเทพเจ้าที่มีชีวิต ผู้เชื่อมโยงโลกมนุษย์กับโลกแห่งเทพ หนึ่งในฟาโรห์ที่มีชื่อเสียงที่สุด คือตูตันคามุน เขาขึ้นครองราชย์เมื่ออายุเพียง เก้า ขวบ และเสียชีวิตอย่างลึกลับตอนอายุ สิบเก้า ปี แม้เขาจะไม่ได้เป็นฟาโรห์ที่ยิ่งใหญ่เท่าไรนักในยุคของเขา แต่สิ่งที่ทำให้ตูตันคามุนดังระเบิด ก็คือการค้นพบสุสานของเขาในปี หนึ่งเก้าสองสอง โดยโฮเวิร์ด คาร์เตอร์ ที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ พร้อมขุมทรัพย์มหาศาล นอกจากนี้ยังมีฟาโรห์รามเซสที่สอง ผู้ถูกยกให้เป็นฟาโรห์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลครองราชย์ยาวนานกว่า หกสิบ ปี และสร้างอนุสาวรีย์มากมายจนทั่วอียิปต์ ชาวอียิปต์โบราณเชื่อมั่นในชีวิตหลังความตาย เขาจึงคิดค้นการทำมัมมี่เพื่อรักษาร่างกายไว้ให้วิญญาณกลับมาใช้งานได้ ขั้นตอนของการทำมัมมี่นั้นทั้งละเอียดและซับซ้อน เริ่มจากนำสมองออกผ่านรูจมูก คว้านอวัยวะภายในออก ยกเว้นหัวใจ ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าเป็นศูนย์กลางของวิญญาณ จากนั้นก็ใส่เครื่องหอม เกลือ และห่อผ้าลินินเป็นชั้นๆ จนกลายเป็นมัมมี่สมบูรณ์แบบ ในสุสานของมัมมี่จะมีทั้งหนังสือแห่งความตาย อาวุธ ขนมปัง หรือแม้แต่เกมกระดาน เพื่อให้ฟาโรห์ได้ใช้งานในโลกหน้า ในอียิปต์โบราณ คืออารยธรรมที่เปี่ยมด้วยความลึกลับ ความเชื่อ และภูมิปัญญาที่ล้ำหน้า พีระมิดสื่อถึงอัจฉริยะทางวิศวกรรม ฟาโรห์สื่อถึงพลังแห่งศรัทธาและการปกครอง มัมมี่คือการยืนยันว่า แม้ร่างจะตาย แต่ความเชื่อเรื่องวิญญาณยังคงอยู่ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางย้อนอดีตกับเราในวันนี้ หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้จักอียิปต์โบราณไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ